สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมต้องหยิบเอาเรื่องเก่ามาพูดถึงอีกครั้ง เพราะมันคือตำนานที่คนทั้งโลกยังจดจำ และที่สำคัญยังคงทำให้คนร้องไห้อยู่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ คุณรู้ไหมครับว่าโฆษณาไทย มันเป็นตำนานในวงการโฆษณาโลกมันตั้งแต่เมื่อไหร่แล้ว แต่มีโฆษณาหนึ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น มันไม่ใช่แค่โฆษณา แต่มันกลายเป็นปรากฏการณ์ที่ผ่านมากว่าทศวรรษแล้ว ยังคงสร้างความซาบซึ้งให้กับผู้คนทั่วโลก The Wall Street Journal เคยหยิบยกเรื่องนี้มาพูดถึง และที่น่าทึ่งคือในคอมเมนต์ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า ยังมีคนจากทั่วโลกบอกว่า ผมดูซ้ำทุกปี แล้วก็ยังร้องไห้ทุกครั้ง นี่คือพลังของโฆษณาไทย ที่เราอาจจะลืมไปแล้ว แต่โลกเขายังจำ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปนานมากแล้วครับ โฆษณาชิ้นนี้ออกอากาศครั้งแรกเมื่อหลายปีก่อน และมันกลายเป็นหนึ่งในโฆษณาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเมืองไทยเลยทีเดียว ผมขอเล่าเนื้อหาให้ฟังอีกครั้งนะครับสำหรับใครที่อาจจะลืมไปแล้ว หรือคนรุ่นใหม่ที่ยังไม่เคยเห็น เรื่องราวเริ่มต้นด้วยเด็กชายตัวเล็กๆ ยืนอยู่หน้าแผงก๋วยเตี๋ยว ครอบครัวยากจน แม่ป่วย ไม่มีเงินซื้ออาหาร เด็กคนนี้เลยพยายามจะขโมยยา แต่ถูกเจ้าของร้านจับได้ จุดนี้ผมคิดว่าทุกคนคงนึกว่าลุงจะโกรธ จะด่า จะไล่ตีใช่ไหมครับ แต่ไม่ ลุงตอบถามเด็กด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน และเมื่อรู้ว่าเด็กต้องการยาเพื่อเอาไปให้แม่ที่ป่วย ลุงไม่เพียงแค่ให้ก๋วยเตี๋ยวฟรี แต่ยังจ่ายค่ายาให้ด้วย นี่คือจุดเริ่มต้นของความเมตตาที่จะเปลี่ยนชีวิต เวลาผ่านไป สามสิบ ปี เด็กคนนั้นโตขึ้นมาเป็นหนุ่มแล้วครับ และที่น่าทึ่งคือเขาไม่ได้โตมาเป็นคนธรรมดา เขาเติบโตมาเป็นหมอครับ ลองนึกภาพดูสิครับ เด็กที่เคยขโมยก๋วยเตี๋ยว เพราะความหิวโหย กลายเป็นหมอที่พร้อมจะช่วยเหลือคนอื่น มันคือการตอบแทนบุญคุณที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และแล้ววันหนึ่ง ลุงขายก๋วยเตี๋ยวคนนั้นก็ล้มป่วย ต้องเข้ารับการผ่าตัดใหญ่ ค่าใช้จ่ายสูงมาก เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท หรือประมาณ สองหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐในปัจจุบัน ลูกสาวของลุงกังวลมาก เพราะครอบครัวไม่มีเงินขนาดนั้น แต่เธอก็ยอมเซ็นเอกสาร เพื่อให้พ่อได้รับการรักษา พร้อมแบกหนี้ไปตลอดชีวิต แต่เมื่อการผ่าตัดเสร็จ เธอได้รับใบเสร็จที่ทำให้หัวใจสั่นสะเทือน บนใบเสร็จเขียนว่า ค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดได้ชำระเรียบร้อยแล้ว เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ด้วยชามก๋วยเตี๋ยวและยาแก้ไข้ หมอที่ทำการผ่าตัดพ่อของเธอ คือเด็กคนนั้นเอง ตอนนี้เรามาดูกันว่าชาวต่างชาติที่ดูโฆษณาชิ้นนี้ เขารู้สึกอย่างไรบ้าง ในคอมเมนต์ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีคนจากทั่วโลกมาแสดงความคิดเห็นมากมาย และที่น่าทึ่งคือ หลายคนบอกว่ากลับมาดูทุกปีแล้วก็ยังร้องไห้ทุกครั้ง ให้ผมอ่านคอมเมนต์ที่น่าสนใจให้ฟังนะครับ มีคนหนึ่งบอกว่าทุกๆ ไม่กี่ปี ผมกลับมาดูวิดีโอนี้แล้วก็ร้องไห้โดยไม่มีเหตุผลเลย อีกคนบอกว่าดูโฆษณานี้เมื่อกว่า สิบ ปีก่อน และตอนนี้ปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว ยังคงซาบซึ้งลึกซึ้ง มีคนจากอินเดียบอกว่าโอ้พระเจ้าเกิดอะไรขึ้น ผมร้องไห้ได้อย่างไรเพียงแค่ดูโฆษณา คนจากอินโดนีเซียพูดว่าคนไทยธรรมดา ความเคารพสูงสุดจากอินโดนีเซีย มีคนบอกว่าทุกครั้งที่ผมรู้สึกแย่ ผมก็มาที่นี่เพื่อร้องไห้และปลดปล่อยอารมณ์ที่ไม่ได้บอกใคร อีกคนบอกว่าผมไม่ร้องไห้หรอก ผมไม่ดูวิดีโอนี้ ผมหยุดน้ำตาไม่ได้เลย คนจากเกาหลีเขียนเป็นภาษาเกาหลีว่าทุกครั้งที่ดูทุกครั้งที่คิดถึงน้ำตาก็ไหล มีคนพูดว่านี่คือโฆษณาที่เป็นผลงานชิ้นเอก อีกคนบอกว่าโฆษณานี้ทำให้ผมร้องไห้เสมอ คนจากแคนาดาพูดว่าประเทศไทยรู้วิธีสร้างโฆษณาให้มีผล ความเคารพจากแคนาดา มีคนเขียนว่าคนเอเชียอาจจะจน แต่พวกเขาคือคนที่รวยที่สุด อีกคนบอกว่าโฆษณาในประเทศอื่นบอกว่า มาทำให้คนสนใจในสินค้าของเราเถอะ โฆษณาไทยบอกว่ามาทำให้คนร้องไห้กันเถอะ มีคนเขียนว่าผมดูวิดีโอนี้หลายครั้งตลอดหลายปี ยังทำให้น้ำตาคลอเสมอ คนจากฟิลิปปินส์บอกว่าการกระทำแห่งความเมตตาเล็กๆ น้อยๆ หนึ่งครั้งทำให้เกิดหมอที่ช่วยชีวิตผู้คนและช่วยเหลือคนยากจน มีคนแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวว่าวิดีโอนี้ทำให้ผมนึกถึงพ่อที่เสียชีวิตไปเมื่อสองเดือนที่แล้ว เขาเป็นศัลยแพทย์ประสาท และใช้ชีวิตช่วยเหลือคนยากจน หลังจากเขาเสียชีวิต เราค้นพบความดีที่เขาทำผ่านคนต่างๆ ขอให้เขาพักผ่อนอย่างสงบ แล้วก็มีคนแชร์ประสบการณ์ว่า ผมเคยพาเพื่อนที่ยากจน ไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ให้เขาเอาอะไรก็ได้ที่ต้องการ มูลค่าประมาณ สามร้อย เหรียญ และเพื่อนคนนั้นก็ยังคงติดต่อผมมาตลอด สิบห้า ปี มีคนพูดว่านี่คือผลงานชิ้นเอก มันไม่ได้โผล่มาในอัลกอริทึม ผมต้องค้นหามันเอง และผมก็ค้นหามันเพื่อดูเสมอ คนจากจีนเขียนภาษาจีนว่า สิบ กว่าปีก่อนครั้งแรกที่ดูโฆษณานี้ ถูกเรื่องราวสะเทือนใจอย่างแรง แม้แต่ตอนนี้ดูก็ยังน้ำตาไหล ชีวิตสามารถส่งผลกระทบต่อชีวิตได้จริงๆ มีคนพูดว่าผมไม่สนใจว่าบริษัทไหนโฆษณาอะไรด้วยโฆษณานี้ ข้อความคือจงใจดี จงให้ และช่วยเหลือผู้อื่น นี่คือข้อความที่ถ่ายทอดไปทั่วโลก ทำให้โลกนี้เป็นที่ที่ดีขึ้นด้วยการส่องกระจกที่ซื่อสัตย์มากยิ่ง ให้กับทุกคนที่ดูโฆษณานี้ มีคนพูดว่าผมมาที่นี้เพื่อร้องไห้ กับน้ำตาที่ผมไม่สามารถร้องได้ตอนเป็นเด็ก และเพื่อระลึกว่าผมมีผลกระทบได้มากแค่ไหนในฐานะครู อีกคนเขียนว่าความเมตตาคือสิ่งที่สวยงามที่สุดในโลก มีคนบอกว่าโฆษณาไทยสุดยอดจริงๆ อีกคนเพราะว่าถ้าคุณช่วยใครสักคน พระเจ้าจะปกป้องและช่วยเหลือคุณเสมอ ไม่ว่าในทางเดียวกันหรือทางอื่น ไม่ว่าจะเป็นคนคนเดียวกันหรือคนอื่น มีคนเขียนว่าชีวิตสั้นเกินไป มาใจดีกันเถอะ อีกคนบอกว่ากฎง่ายๆในชีวิตคือ คุณเก็บเกี่ยวในสิ่งที่คุณหว่าน คนจากอินเดียพูดว่าไม่มีคำพูดใดๆเลย เป็นผลงานชิ้นเอก ประเทศนี้มีโฆษณาที่ดีที่สุดในโลก มีคนเขียนว่าจงใจดีกับทุกคนเสมอ เทวดาเดินอยู่ท่ามกลางเรา และคนไร้บ้านหรือคนหิวโหยคนนั้นก็อาจเป็นหนึ่งในนั้น และที่สำคัญครับ มีคนพูดถึง Internet Challenge กันด้วยคือ Try not to cry challenge หรือท้าดูให้ไม่ร้องไห้ มีคนบอกว่าผมแพ้ challenge ปะน้ำตาเริ่มไหลตอนที่พ่อล้ม แล้วก็ร้องไห้หนักตอนที่เธออ่านจดหมาย ที่บอกว่าทุกอย่างชำระเรียบร้อยแล้ว อีกคนบอกว่าท้า challenge นี้ง่ายดิ โฆษณาบอกค่ารักษาทั้งหมดชำระเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ผม <laughs> อีกคนบอกว่าใช่ผมแพ้ challenge คนบอกว่าผมไม่ร้องไห้หรอก เธอต่างหากที่ร้องไห้ ผมแพ้ challenge อีกคนบอกว่าผมพยายามไม่ร้องไห้นะ แต่ฟังคอมเมนต์เหล่านี้แล้วผมภูมิใจมากครับ ไม่ใช่ภูมิใจในฝีมือ การทำโฆษณา แต่ภูมิใจในวัฒนธรรมของเรา ค่านิยมของเราสามารถสื่อสารไปถึงคนทั่วโลกได้ โฆษณาเรื่องนี้บอกอะไรเราครับ มันบอกว่าไม่ว่าเราจะมีเงินมากหรือน้อย สิ่งที่เราให้ไปความดีที่เราทำมันมีค่ามากกว่าที่เราคิด และมันก็จะกลับมาหาเราในวันที่เราไม่คาดคิด อาจจะไม่ใช่จากคนที่เราช่วยนะครับ แต่จากคนอื่นที่เราไม่รู้จัก มันบอกอีกว่าการช่วยเหลือกันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โต แค่ทานก๋วยเตี๋ยว แค่ขวดยา แค่คำพูดที่ดีนิดเดียว มันก็สามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ และสิ่งสำคัญที่สุดมันบอกว่า โลกนี้ยังมีความดีอยู่ แม้ว่าบางครั้งเราจะรู้สึกว่า โลกมันโหดร้าย แต่ยังมีคนที่ทำความดีอยู่ ยังมีคนที่จำคุณอยู่ ยังมีความหวังอยู่ ผมอยากให้ทุกคนจำไว้ว่าเราทุกคนสามารถเป็นฮีโร่ได้ ไม่ต้องมีพลังวิเศษ ไม่ต้องมีเงินมหาศาล แค่มีหัวใจที่พร้อมจะช่วยเหลือคนอื่น นั่นก็พอแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดติดตาม แล้วบอกผมในคอมเมนต์ว่าคุณเคยทำความดีอะไรไปบ้าง หรือเคยได้รับความดีจากใครบ้าง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ